ภาพตลาดกันกับทางด้านนักวิเคราะห์ท่านนี้กันดีกว่า กับทางด้านพี่จุ้ยจรณเวทศักดิ์ศรีนะคะผู้อำนวยการฝ่ายแนะนำการลงทุนบริษัทคลาสสิกออสซิลิฟิวเจอร์จำกัดนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะพี่จุ้ย
สวัสดีครับคุณนุ้ย
โอเค พี่จุ้ยคะวันนี้ตลาดบวก สิบหกจุดหนึ่งหก จุดเลยทีเดียว
ครับก็วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าช่วงเช้านะฮะเอ่อเปิดเนี่ยนะฮะร่วงนะฮะสวนทางกับเอเชียนะก็ที่หลักใหญ่ใจความสำคัญก็เป็นเพราะว่า นักลงทุนเนี่ยยังยังรอดูนะฮะว่าบ่ายนี้เนี่ย
ค่ะ
ทางนายกรัฐมนตรีสบคนะฮะจะประกาศมาตรการอะไรเพิ่มเติมนะฮะก็ช่วงเช้าก็เลยเปิดลบนะแล้วก็ช่วงบ่าย
อืม
นะฮะก็เห็นความชัดเจนว่าสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่เรากังวลว่าจะมีการล็อกดาวน์นะฮะทั้งประเทศนะณตอนนี้เนี่ยไม่ไม่ใช่ละนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแรงซื้อเนี่ยเลยเลยกลับได้มาพอสมควรเลยนะช่วงบ่ายนะบวกกับตลาดยุโรปนะฮะช่วงบ่ายก็ปรับตัวบวกเพิ่มสูงขึ้นนะฮะเปิดบวก นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะตอนนี้นะครับในส่วนของกลยุทธ์ เซ็ต ห้าสิบ Future เอง เอส ห้าสิบ เอส สองหนึ่ง นะฮะที่ที่เรา
ค่ะ
มีจุดวัดว่า ไม่ควรหลุดนะนะก็คือ
อืม
เก้าศูนย์ห้า
ค่ะ
นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยนะฮะตอนเปิดตลาดเนี่ยก็โอ้โหผมก็หวั่นๆอยู่เหมือนกันนะฮะว่าเอ๊ดูแล้วจะงัดขึ้นลำบากหรือเปล่านะแต่สุดท้ายเนี่ย สิ่งที่เราเห็นณตอนนี้ก็กลับขึ้นมาได้จริงๆนะฮะแล้วดูท่าทางแล้วน่าจะปิดเหนือ เก้าศูนย์ห้า ซะด้วยสินะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ในแง่ของกลยุทธ์ใน time frame daily เนี่ยนะฮะก็ใครมีลองไว้นะฮะก็โฮต่อไปนะฮะแล้วก็ให้ดูจุด stop loss ที่ เก้าศูนย์ห้า เหมือนเดิมนะฮะ
ค่ะ
สำหรับคนที่เทรดเล่นสั้นใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะก็ต้องบอกว่าโอ้โห ความผันผวนในระดับแปดจุดนะฮะต่อชั่วโมงนะณตอนนี้เนี่ยเขาก็บวกได้มาเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ถ้าใคร มีลองไว้นะฮะก็ยังสามารถที่จะโฮต่อไปได้
อืม
นะครับ เป้าหมายสั้นๆนะฮะถ้าสมมุติว่าเราวัด จากบริเวณ เก้าร้อยยี่สิบ จุดตรงนี้นะฮะก็ไปมองที่ เก้าร้อยยี่สิบแปด จุดนะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่า
ค่ะ
ภายในอีกหนึ่งชั่วโมงให้หลังนี้นะจะไปถึง เก้าร้อยยี่สิบแปด หรือไม่นะฮะแต่ยังสามารถได้ลุ้นนะฮะในกรณีที่ไปไม่ถึงนะฮะก็สามารถที่จะโฮลองนะฮะข้ามคืนต่อไปได้ครับผม
อ่าถือข้ามคืนได้นั่นเองนะคะพี่จุ้ย เอาล่ะ แล้วถ้าเป็นในส่วนของ Single Stock Future มีตัวไหนอัปเดตบ้างไหมคะพี่
ครับสำหรับ Single Stock Future นะฮะตัวแรกเอ่อ พี เอส แอล ก่อนนะฮะ Future Shipping
ได้ค่ะ อ่า
นะตอนนี้อยู่ที่แปดบาทสิบตังค์นะครับเอ่อเราก็ยังอยู่ฝั่ง long นะฮะเพราะว่า stop loss เนี่ยเจ็ดบาทสี่สิบห้านะฮะช่วงเช้าเนี่ยก็โอ้โหโฟกัสกันเต็มที่เลยเอ๊ะจะหลุดไม่หลุดเพราะว่าลงไปเลยที่เจ็ดบาทถ้วนนะแต่สุดท้ายก็ดีดกลับนะล่าสุดแปดบาทสิบสตางค์เพราะฉะนั้นก็
ค่ะ อืม
hold long ต่อไปนะฮะ
ค่ะ
ตัวที่อยู่ฝั่ง short ที่ยังเหลืออยู่ก็คือ K-Bank นะครับ
K-Bank
K-Bank ล่าสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ นะครับจุด
ค่ะ
stop loss ขา short เนี่ยหนึ่งร้อยสิบห้านะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็ยังไม่โดนนะฮะแต่ก็ต้องดูจนถึงช่วงท้ายตลาดกันเลยทีเดียวครับผม
ค่ะ
ส่วนตัวใหม่นะฮะวันนี้เนี่ยที่อยากที่จะมาแนะนำนะฮะตัวแรกเนี่ยเป็น ซี พี เอฟ ครับผม
ซี พี เอฟ นะพี่
นะครับ
อืม
ครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าบวกมาค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันนะฮะ ซี พี เอฟ วันนี้
ค่ะ
บวกมาประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
volume เนี่ยก็ถือว่าเยอะใช้ได้ทีเดียวล่าสุด ยี่สิบแปดบาทยี่สิบห้าสตางค์นะอยู่ฝั่ง long นะฮะ stop loss ยี่สิบหกบาทยี่สิบห้าสตางค์ครับผม
ค่ะ
ตัวถัดมานะที่แนะนำอยู่ฝั่ง long เช่นเดียวกันคือ ที โอ เอ ครับผม นะฮะ
ค่ะ
สาเหตุที่แนะนำอยู่ฝั่ง long นะสำหรับ ที โอ เอ ก็คือว่าราคาแถวๆบริเวณตรงนี้นะสามสิบสามบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะก็ต้องบอกว่าโอ้โหต้องบอกเอ่อราคาเขาอยู่ค่อนข้างลึกนะฮะอยู่แบบลึกมากทั้งใน
อืม
time frame daily นะแล้วก็ time frame weekly เช่นเดียวกันนะค่อนข้างที่จะลึกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจุด
ค่ะ
stop loss เนี่ยมันมันจะไม่ไกล นะฮะ ซึ่งณวันนี้เนี่ยเราให้จุด stop loss ของ ที โอ เอ ขา long นะฮะสามสิบสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ครับผม
ค่ะ
ถัดมาอีกหนึ่งตัวห้าตัวสุดท้ายครับคือ บี เจ ซี ครับนะฮะก็เอ่อน่าจะได้อานิสงส์นะฮะจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะการ
สี่
ใช้จ่ายนะฮะของ
ค่ะ
ประชาชนนะจากมาตรการคนละครึ่งนั่นแหละครับผม
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ในทางเทคนิคเองนะฮะ บี เจ ซี เนี่ยสามารถที่จะ เลี้ยงตัวนะฮะให้ไม่ต่ำกว่า สามสิบสามบาทเจ็ดสิบห้านะซึ่งสามารถเลี้ยงตัวแบบนี้เนี่ย มาประมาณ ห้าหก วันทำการ นะครับในแง่ของ
ค่ะ
time frame daily นะฮะจุด stop loss เนี่ยก็ก็ไม่ไกลนะฮะ stop loss เนี่ยให้ไว้ที่สามสิบสี่บาทถ้วน นะครับส่วน
ค่ะ
time frame weekly เนี่ยก็ต้องบอกว่า เอ่อ คือเขาลงมาค่อนข้างลึกนะฮะลงมาค่อนข้างลึกนะครับแล้วก็จังหวะในการดีดตัวรอบที่แล้วเนี่ยนะฮะก็ถือว่าน่าสนใจถึงแม้ว่าจะไม่ผ่านแถวๆบริเวณสี่สิบบาทแต่ชุดของการย่อตัวตรงนี้เนี่ยผมมองว่าน่าสนใจนะเพราะว่าบริเวณแถวแถวสามเอ่อสามสิบสามบาทเจ็ดสิบห้าเนี่ยนะฮะเอ่อเป็นแนวรับที่แข็งอยู่เหมือนกันนะฮะแล้วถ้ามองไปจนถึงจุด
ค่ะ
stop loss นะฮะซึ่งเราให้ไว้ที่สาม แถวแถวบริเวณสามสิบสี่บาทนะก็ถือว่ามันมันไม่ไกลส่วนระยะในการวิ่งเนี่ยเขาเขาก็มีอยู่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็สรุปมีตัวใหม่สามตัวนะฮะที่อยู่ฝั่ง
ค่ะ อือฮึ
long
ค่ะ
คือ บี เจ ซี ซี โอ เอ แล้วก็ ซี ซี เอ็กซ์ ครับผม
ได้ค่ะ เอาล่ะ ไปดูทองคำกันบ้างดีกว่าพี่จุ้ย
ครับสำหรับทองคำโอ้โหวันนี้นะฮะก็ปรับตัวบวกเพิ่มสูงขึ้นนะฮะระหว่างวันเลยทีเดียวดอลลาร์นะฮะก็ยังคงอ่อนค่าไหลลงต่อเนื่องนะฮะหลังจากที่มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐนะฮะก็
<chuckles>
ถือว่าผ่านแล้วนะฮะมีมีแววได้ มีมีแววว่าเห็นเงินนะเข้ามาสู่ใน ระบบเศรษฐกิจสหรัฐนะทองคำมันก็เลยพุ่งปี๊ดเลย
อืม ค่ะ
ล่าสุด Gold Spot หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง เหรียญอยู่ฝั่ง long นะครับใน time frame daily เนี่ยมีจุด
ค่ะ
stop loss ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญ
อืม
ส่วนการเทรดใน ภาพระยะสั้นๆ สี่ ชั่วโมงเนี่ยเขามีแนวรับคือความจริงเนี่ยมีแนวรับแรกเนี่ยที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ
ค่ะ
เหรียญแต่ณตอนนี้เนี่ยเขาเขาไปอีกแล้ว
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ขออนุญาตยกแนวรับนะขึ้นอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับส่วนเป้าหมายนะฮะก็ดูจากราคาตรงนี้ก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ครับนะคืนนี้ก็ยังถือว่าได้ลุ้นอยู่เพราะ สามทุ่มสี่สิบห้าเนี่ยจะมีการประกาศตัวเลข เอ่อ พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตของสหรัฐนะซึ่งคาดว่าน่าจะออกมา แย่กว่าที่คาดการเอาไว้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะส่งผลบวกต่อราคาทองคำต่อเนื่องได้อีกครับ
ค่ะ เอาล่ะ ไปแล้วในส่วนของค่าเงินล่ะคะพี่จุ้ย
สำหรับค่าเงินนะครับดอลลาร์บาท
อืม
วันนี้เนี่ยก็แข็งค่าความจริงแข็งค่าเนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ธันวาคมนะฮะซึ่งหลุดจุด stop loss ขา long ก่อนหน้านี้ที่ ยี่สิบเก้าบาทเก้าสิบเจ็ดสตางค์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยณตอนนี้เนี่ยก็เปลี่ยนฝั่งมาอยู่ฝั่ง
ค่ะ
short ยู เอส ดี Future นะครับแล้วก็ให้ดูจุด
อืม
stop loss ที่ สามสิบ บาทสี่สตางค์ครับผม
ค่ะพี่จุ้ยค่ะ เอาล่ะ แล้วถ้าเป็นคำแนะนำในฝั่งในส่วนของ option ล่ะคะ
สำหรับออปชั่นนะครับถ้าดูจากราคาตรงนี้นะฮะ
อ่า
เซ็ต ห้าสิบ Index ถ้าเขานะครับสามารถที่จะปิดเหนือ เก้าสิบห้า วันนี้ก็ถือว่ามีแววว่าจะปิด
อืม ค่ะ
เหนือ เก้าสิบห้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสนะสำหรับคนที่อยากจะอยู่ฝั่ง long call นะครับ
ลองคอ
แนะนำ long call ก็ไปดูที่ซีรีส์
อ๋อ
เอ็กซ์ สองหนึ่ง นะครับทีนี้เนี่ย strike ไหนดีนะฮะ
ค่ะ
ไปดู strike เอ่อ strike ที่อยากที่จะแนะนำนะมี call เก้าเจ็ดห้า นะฮะ call เก้าเจ็ดห้านะตอนนี้เนี่ยค่าพรีเมียมอยู่แถวๆยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามจุดนะครับส่วนอีกหนึ่ง
ค่ะ
strike นะที่มองแล้วน่าสนใจก็คือ
อืม
call หนึ่งพัน นะครับนะตอนนี้ค่าพรีเมียมก็อยู่แถวๆสิบห้าถึงสิบหกจุดครับผม
ค่ะ โอเค เอาล่ะ ไปอัปเดตในส่วนของตัว Silver กันบ้างค่ะพี่จุ้ยค่ะ
ครับสำหรับ silver เองนะก็ต้องบอกว่าวิ่งตามทองคำกันเลยทีเดียวนะครับล่าสุด
<laughs> ค่ะ
silver spot นะ ยี่สิบเจ็ดเหรียญยี่สิบหกเซนต์
อืม ค่ะ
นะครับใน time frame daily นะก็อยู่ฝั่ง long นะฮะ stop loss ยี่สิบห้าเหรียญเก้าสิบห้าเซนต์ครับผม
อืม ค่ะ โอเค เอาล่ะ ทีนี้ก็จะขออนุญาตถามในส่วนของตัวหุ้นของ Delta บ้างค่ะพี่จุ้ย
ครับผม
ค่ะ ถ้าคนที่มีอยู่จะแนะนำยังไงคะ
ก็สำหรับคนที่มีอยู่นะตอนนี้ก็ยังสามารถที่จะถือก่อนได้นะถือ
อืม ค่ะ
นะฮะแล้วก็ให้ดูจุดหนีเนี่ยที่ สี่ร้อยสามสิบแปด ครับนะฮะถ้าถ้ายังไม่หลุด
ค่ะ
สี่ร้อยสามสิบแปด ก็ยังสามารถที่จะถือต่อไปได้ครับ
อืม โอเค แล้วอันดับหนึ่งอย่างวันนี้ จี พี เอส ซี ล่ะคะ แนะนำยังไงดี
สำหรับ จี พี เอส ซี นะครับ ย่อตัวลงมาสองวันทำการก่อนหน้าวันนี้นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยบวกขึ้นมาค่อนข้างแรงล่าสุด
ค่ะ
เจ็ดสิบเก้าบาทจ่อที่จะ
อือฮึ
break high ของรอบล่าสุดนี้นะครับ
ค่ะ
แล้ว จี พี เอส ซี ใครมีของนะก็ก็ถือก่อนครับผมนะฮะยังยังสามารถถือได้ครับ
ถือก่อน ค่ะ
แล้วก็ให้ดูจุด stop loss นะฮะที่ เจ็ดสิบสามบาทเจ็ดสิบห้า ครับ
ค่ะ โอเค ไปดู เอส ที จี ที กันบ้างค่ะ วันนี้แดงเลย
S เอส ที จี ที
ค่ะ
สำหรับ เอส ที จี ที นะครับอ่านสักครู่นะฮะ
<laughs>
ก็ยังเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะฮะแต่ว่ายังยังสามารถลุ้นลุ้นหน้าลองได้อยู่
ค่ะ อืม
นะครับถ้าใครมีของนะฮะก็ก็ยังสามารถที่จะถือต่อไปได้นะฮะแต่ว่าจุด
ค่ะ อืม
stop loss อาจจะไกลนิดนึงนะฮะอยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ครับผม
ค่ะ ค่ะพี่จุ้ย เอาล่ะมีถามถึง
ครับ
อี เอ มาค่ะ
สำหรับ อี เอ ถือต่อครับผม
ถือต่อ
นะแล้วก็ให้ดูจุด stop loss ที่ สี่สิบแปดบาทห้าสิบ ครับผม
ค่ะ โอเค เอส พี อาร์ ซี ค่ะพี่จุ้ย
เอส พี อาร์ ซี ถือครับผมแล้วก็ให้ดูจุด
ถือ
stop loss ที่ เจ็ดบาทเก้าสิบห้า ครับ
ค่ะ ที คิว เอ็ม ล่ะคะ
อี คิว เอ็ม Broker นะครับ
<laughs>
วันนี้ย่อลงมานะครับล่าสุด หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทนะครับก็
ค่ะ
ยังสามารถถือได้นะครับให้ดูจุด stop loss ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทห้าสิบสตางค์ครับ
ค่ะ เมื่อกี้ได้ยินไม่ชัดตัวของ Delta Trailing Stop อยู่แถวไหนนะคะพี่จุ้ย
เดลต้า stop ให้ดูที่ สี่สามแปด ครับ
สี่สามแปด นะคะ
ครับผม
โอเค อ่ะ มีถามถึงตัว เอ เอช มาค่ะ เข้าตรงนี้ได้ไหม
เอ เอส โอ ไม่ไม่แนะนำครับไม่แนะนำเพราะว่าเอ่อเขาเขาหลุด
ค่ะ
สิบแปดบาทยี่สิบ นะฮะเอ่อเมื่อวันที่
อืม
สามสิบ ธันวาคม แล้วก็วันนี้เนี่ยก็ก็ล่วงมาอีกนะฮะล่าสุด สิบเจ็ดบาทสามสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ เอช นะครับไม่แนะนำครับผม
ค่ะ โอเค ชัดเจนนะคะอ่ะมีถามถึงตัว เอ็ม ที ซี มาค่ะ
เอ็น ที ซี ตัวอะไรนะฮะ
เอ็ม ที ซี เมืองไทยแคปิตอลค่ะ
อ๋อ เอ็ม ที ซี นะเมืองไทยแคปิตอล
ใช่ค่ะ
เมืองไทยแคปิตอลนะวันนี้ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยนะครับลุ้นให้เขาปิดเหนือ ห้าสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า นะฮะถ้าปิดเหนือ
ค่ะ
ห้าสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า ถือต่อครับผม
โอเค บิ๊กกิมล่ะคะ ถามตรงกันหลายท่านเลย
บีกริม เมื่อเมื่อวันที่สามสิบเนี่ยปิดไม่ค่อยสวยนะฮะ
ค่ะ อืม
คือปิดต่ำกว่า สี่สิบเก้า บาท นะฮะแต่วันนี้เนี่ยเขาพลิกบวกกลับมาค่อนข้างแรง นะฮะเห็นแท่งเขียวเนี่ยแท่งเริ่มเลยนะฮะแล้วก็วอลลุ่มเข้ามาก็ก็ถือว่าใช้ได้ นะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ที่อยากให้ทุกท่านลุ้นก็คือถ้าปิดไม่ต่ำกว่า สี่สิบเก้า บาทถือต่อครับ
อือฮึค่ะอ่ามีถามถึงตัว โอ เอส พี มาด้วยค่ะพี่จุ้ย
โอ เอส พี ถือได้นะครับถือได้แล้วก็ให้ดูจุด stop loss ที่ สามสิบห้า บาทครับ
ค่ะอ่ะ ขออีกสองตัวสุดท้ายเนาะ อาร์ ซี แอล จะไปถึงไหนพี่จุ้ย อาร์ซีแอล
อาร์ซี แอล โอ้โห อย่างนี้แล้วกันไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปถึงไหนนะฮะแต่ว่าแต่ว่าเอ่อถ้าดูถ้าดูการแกว่งตัวของเขาดูความผันผวนของเขาเนี่ย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ณตอนนี้เนี่ยนะฮะเฉลี่ยของเขานะครับ
อืม
เอ่อในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์เนี่ยสามารถที่จะวิ่งได้วันละประมาณหนึ่งบาทครับผม
ค่ะ อ๋อ วิ่งได้วันละ
หนึ่งบาท
หนึ่งบาทเลยนะ
แต่แต่วันนี้บวกแรงหน่อยครับผม
ค่ะ โอ้ตอนนี้ช่วงนี้พี่จุ้ยมองมองหุ้นกลุ่มเรือยังไงบ้างคะ เพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าจะขึ้นมาเกือบหลายตัวเหมือนกัน
กลุ่มเดินเรือใช่ไหมครับ
อืม ที่
กลุ่มเดินเรือผมมองบวกนะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่ง Single Stock Future เราก็มีแนะนำ พี เอส แอล ไปด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับก็ถือว่าเป็นอยู่ในกลุ่มเดินเรือเช่นเดียวกันนะฮะตัวเลข
อืม
บี ดี ไอ นะฮะดัชนีระวังเรือก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ถือไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
พี เอส แอล พี อาร์เอ็ม
ค่ะ
หรือ ที พี เอ นะครับก็แนะนำให้ถือต่อไปนะฮะเอามาดูที่
ถือต่อได้
พี อาร์ เอ็ม ก่อนก็ได้นะฮะ
ได้ค่ะ
สำหรับ พี อาร์ เอ็ม นะฮะให้ดูจุดหนีนะดูจุดหนีที่
ค่ะ
เจ็ดบาทเก้าสิบนะฮะ
อ่า
จุดนี้เจ็ดบาทเก้าสิบนะครับ ที อาร์ เอ็ม
ค่ะ
ส่วน ที ที เอ
ที ที เอ
จะมีจุดหนีอยู่ที่ห้าบาทสามสิบห้าครับ
ค่ะ โอเค อ่ะ ได้เลยพี่จุ้ยค่ะ ขอบคุณข้อมูลสำหรับวันนี้มากๆเลยนะคะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอ่าล่ะขอบคุณนะคะสำหรับคำแนะนำจากทางด้านพี่จุ้ยจรณเวทศักดิ์ศรีนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายแนะนำการลงทุนจากบริษัทคลาสสิกออสซิลิสฟิวเจอร์จำกัดนั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากไว้นิดนึงสำหรับพี่ๆนักลงทุนนะคะที่สนใจที่อยากจะเติมเต็มความรู้กับทางด้านหลักสูตรพี่จุ้ยนะคะสตาวุฒิอนุพันธ์นะซึ่งมีในส่วนของการเรียนออนไลน์ด้วยนะคะ ตอนนี้ใครที่อยู่ที่บ้านใครที่ทำงานอยู่ที่บ้าน ก็สามารถที่จะเรียนเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะโทรไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางทีมงานได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง สาม ค่ะ ซึ่งก็จะมีการเรียนกันในวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มกราคมนะคะ ก็ถ้าสนใจอย่าลืมฝากเบอร์ไว้นิดนึงนะ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง สาม ค่ะ เอาล่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ